หมดห่วงลูกสี่หลังอายุมากขึ้น เปียทิพย์ คุ้มวงศ์ ถูกจำได้จากชื่อแม่เปียดื้อปัจจุบันในวัย 74 ปี หากพูดถึงนักแสดงหญิงมากฝีมือ เชื่อว่าชื่อของเปียทิพย์ คุ้มวงศ์จะต้องอยู่อันดับต้นๆอย่างแน่นอน สำหรับเปียทิพย์นักแสดงหญิงชาวไทยฉายาแม่เปียดื้อ เกิดวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2491 ที่กรุงเทพมหานคร เมื่ออายุมากขึ้นจึงได้รับบทชีวิตที่เน้นความสามารถทางการแสดง ชีวิตส่วนตัวสมรสแล้ว และมีลูกสาว 4 คน โดยลูกสาวทุกคนของเธอนั้นเติบโตและสามารถดูแลตัวเองและครอบครัวได้แล้ว จึงไม่มีห่วงอะไรนัก ปัจจุบันเปียทิพย์ไม่ได้มีงานแสดงชุกเหมือนเมื่อก่อนมาก ทำให้มีเวลาที่ทำบุญสร้างกุศลให้กับตัวเอง โดยการทำอาหารเลี้ยงสุนัขที่มีคนนำมาทิ้งไว้หน้าบ้านประมาณ 8 ตัว แล้วยังนำอาหารที่ทำทุกเช้า เดินออกไปให้สุนัขจรจัดที่ต่างเฝ้ารออาหาร อยู่ในละแวกใกล้บ้านอีกหลายซอย ทำแบบนี้มาเป็นเวลากว่า 10 ปี ค่าอาหารที่ทำก็ตกเดือนละหมื่น ในใจกลับหวังอยู่อย่างเดียวว่า บุญนี้ที่ได้ทำจะได้ไม่อดไม่อยาก ทำแล้วเป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่ง เนื่องจากได้เห็นสุนัขบางตัวเดินคุ้ยเขี่ยหาอาหารตามทาง คุยเท่าไหร่ก็ไม่พบอาหาร มองแล้วมีความรู้สึกสงสารสุนัขตัวนั้น ทุกวันนี้สุนัขต่างก็จะนั่งรอเรา ว่าวันนี้จะนำอาหารมาให้ไหม ทั้งนี้คุณเปียทิพย์ยังกล่าวทิ้งท้ายว่า สะสมบุญไว้ในภายหน้า เราไม่รู้ว่าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้เราจะอยู่หรือเปล่า อะไรที่เราทำบุญได้ ก็อยากให้ทุกคนได้ทำ ซึ่งคุณแม่เปียทิพย์นั้นเกิดวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2491 ที่กรุงเทพมหานคร เปียทิพย์เข้าสู่วงการบันเทิงขณะเรียนมัธยมที่โรงเรียนสายปัญญารังสิต และเริ่มโดยเป็นนักร้องร่วมกับครูนารถถาวรลูก แห่งวงดนตรีโรงงาน ก่อนที่เธอจะไปเป็นนักร้องประจำไนท์คลับต่างๆ ช่วงนั้นเธอมีงานแสดงละครเรื่อง เงาร้ายในดวงตา เป็นของคณะชื่นชุมนุมศิลป์ทางช่อง 4 บางขุนพรหม เธอแสดงเป็นเรื่องแรก และจากนั้นก็เป็นเรื่องสาบสวรรค์ และปราสาทมืด กับคณะเชนรัชดา ในช่วงวัยสาว ละครที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอที่สุดคือเรื่องอีสา เมื่อปีพุทธศักราช 2517 ผู้กำกับเปียกโปสเตอร์ จากนั้นจึงมีผลงานทางจออีกหลายเรื่อง